โลกกว้างใหญ่ไม่ไปไม่รู้
สนับสนุนรายการโดย Canon G Series ใหม่ เปลี่ยนทุกสิ่งให้เป็นเรื่องง่าย คุณกำลังอยู่ใน The First Ultimate เที่ยวสุดโลกในทริปเกาะสมุย ซึ่งเพชรและไมเคิลจะผ่านด่าน adventure แบบเบาๆ เพื่อตามหาจุดชมวิวของน้ำตกหน้าเมือง 2 ที่สูงชันกว่าน้ำตกหน้าเมือง 1 ได้หรือเปล่า ตามไปลุ้นเลยครับ
ดีนะที่พวกเราเนี่ยไม่ไปทาง นี่มันทางน้ำตกชัด
ไม่แต่มันขึ้นได้ไม่เห็นเหรอ
ตรงนี้น่าเป็นจุดชั้น3อ่ะ ผมคิดว่า
อ่ะ
จุด viewpoint ของเราเนี่ยก็คือน่าจะอยู่ตรงยอดตรงนั้นนะที่ผมเห็นไกลๆซึ่ง
ครับผม
มันไกลมาก
เออ
ผมแนะนำให้เอาสัมภาระ <laughs> ฝากทีมงานไว้ก่อน
อ๋อกระเป๋า The First
เป็นกระเป๋าโดเรมอน
ครับผม
มีทุกอย่างในนี้ครับ
ทีมงานครับฝากหน่อยครับ ในกระเป๋ามีทุกอย่างเลยครับไม่ว่าจะเป็นโฟมล้างหน้า
มีรถมีบ้าน
เนี่ยเลอะเทอะแล้วเลอะเทอะแล้วไปขึ้นไปต่อดีกว่าฝากด้วยนะครับทีมงานเดี๋ยวผมขึ้นไปดู
มีคอน ไปครับ
viewpoint ก่อน สู้ๆพี่ไมเคิล
ไปด้วยกัน
นอกจากชายหาดสวย เกาะสมุยยังมีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่น่าสนใจ อย่างน้ำตกหน้าเมือง 2 ที่อยู่ไม่ไกลจากน้ำตกหน้าเมือง 1 ครับ ในช่วงกลางฤดูฝนจะมีน้ำมากและสวยกว่าช่วงอื่นๆ เป็นน้ำตกขนาดใหญ่เหมาะกับการเปลี่ยนบรรยากาศมาเล่นน้ำจืดบนเกาะ แต่ไม่ว่าจะมาฤดูไหนก็มองเห็นวิวทะเลทางใต้ของเกาะสมุยได้ครับ และที่สำคัญที่สุดคือความปลอดภัย ไม่ควรเดินออกนอกเส้นทางที่เจ้าหน้าที่กำหนดไว้นะครับ
เย้ และตอนนี้นะครับผมเราก็มาถึงจุดสูงสุดของน้ำตกหน้าเมืองหรือเขาเรียกว่าจุด viewpoint
ครับผม จุดนี้นะฮะเรียกได้ว่าตอนแรกเนี่ยด้วยความที่เราก็เฮ้ยมันจะแบบขนาดไหนกันเชียว บอกถึงระยะทางการขึ้นมาก่อน ที่คุณพี่เขาบอกไว้ว่าทางขึ้นมาถึงชั้นที่4 15 นาที อันนี้เขาบอกว่า
บอกว่า
ไม่จริง
ไม่จริง
<laughs> ไม่จริงนะครับผมก็จะใช้เวลามากกว่านั้นแต่ด้วยความที่เราก็เป็นวัยรุ่นไง
ใช่ครับ
อยากจะมาเจอว่าบรรยากาศมันจะสวยสักแค่ไหนและอยากคุณผู้ชมได้เห็นภาพที่ผมเห็นตอนนี้ นี่ครับผมดูด้านหลังครับพี่ไมเคิล
ใช่ครับ
หายเหนื่อยนะ
หายเหนื่อยอยู่ครับผมเขาบอกว่านี่คือความสูงจากระดับพื้นที่80 เมตรโอ้โหสนใจที่จะกระโดดลงไปไหมครับ
โอ้โห
ท้าชีวิตหน่อย
ผมว่าอย่าดีกว่า <laughs> จริงๆที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับมันอาจจะเป็นอันนี้ผมสันนิษฐานนะว่าอาจจะเป็นทางของน้ำตก
ใช่ครับ
ที่ยืนตรงนี้อาจจะมีน้ำไหล
ใช่
แบบเยอะมากนะฮะแต่ว่าตอนนี้คือน้ำมันค่อนข้างน้อยเพราะว่าเนื่องจากว่าเรามาถ่ายในช่วงประมาณมีนาเมษา
ครับ
มันเป็นช่วงของหน้าร้อนนะครับน้ำก็อาจจะแห้งนิดนึงก็ถือว่าเป็นอีก moment หนึ่งนะครับที่ดีในเกาะสมุยที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะคิดไม่ถึงคำว่าที่เกาะสมุยมันมีอะไร
ครับ
มีมากกว่าที่คุณคิดครับผม นี่ฮะ
หลังจากที่พวกเรานะครับได้ไปปีนป่ายเขานะครับผมตอนนี้ต้องพูดตรงๆว่าเหมือนที่ตำนานโบราณกล่าวไว้ว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้อง
ถูกต้องแล้ว
เกิดอาการหิวครับคุณเพชรครับ
ครับผมแน่นอนว่าพี่ไมเคิลหิวผมก็จัดให้พี่จัดเต็มแน่นอนครับเพราะว่าตอนนี้ครับเพชรพาพี่ไมเคิลและคุณผู้ชมนะครับมาอยู่ที่ร้านขนมจีนป้าไมตรีนั่นเองครับผมซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าร้านนี้เป็นร้านที่เรียกว่าขนมจีนท้องถิ่นของภาคใต้นะครับแล้วก็ของเกาะสมุยด้วยร้านนี้นะครับเพิ่งได้รับรางวัลการันตีคุณภาพมานะครับเป็น1ใน 80 ร้านอาหารพื้นบ้านที่ดีที่สุดของภูมิภาคเอเชียนั่นเองคุณป้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
นี่สวัสดีครับผม ป้าไมตรีกับพี่แหม่มนะครับลูกสาวของคุณป้าไมตรีเดี๋ยวให้คุณพี่นะครับแนะนำหน่อยดีกว่าว่าเมนูมีอะไรบ้างครับ
ค่ะ ที่ร้านจะมีน้ำยา6อย่างนะคะ มีเขียวหวานไก่ค่ะ
มีเขียวหวานไก่
มีน้ำยาปู
ครับ
น้ำยาปู
น้ำยากะทิค่ะกะทิใต้
น้ำยากะทิ
น้ำยาป่าลูกชิ้นนะคะ
น้ำยาป่าลูกชิ้นครับ
แล้วก็แกงไตปลา
แกงไตปลา
ค่ะแล้วก็น้ำพริกหวานค่ะ
เดี๋ยวให้คุณแม่ไมตรีนะครับเขาแนะนำ อันไหนคือทีเด็ดของร้านนี้
อันไหนคืออาหารพื้นบ้านนะครับ
อันนี้ค่ะน้ำยากะทิ
ครับผม
น้ำยาดั้งเดิม แล้วก็ถ้าจะผสมก็ผสมน้ำพริกนิดหน่อยก็ได้
ครับ ถ้าผมแบบทานเผ็ดมากก็มีรสชาติเผ็ดบ้างเหมือนกันใช่ไหมครับ
อันนี้
นี่อันนี้คืออะไรครับคุณแม่
ไตปลา
ไตปลา นี่แล้วอันนี้นะครับ
น้ำยาป่า
น้ำยาป่าโอ้โห
เดี๋ยววันนี้ผมต้องลองทุกน้ำยา
ได้ครับผมคุณแม่ครับได้ข่าวว่าเปิดมามากกว่า30 ปีคุณแม่มีเคล็ดลับอะไรไหมครับที่ทำให้ สูตรของคุณแม่อยู่ยงคงกระพันแล้วก็ได้รับรางวัลการันตีขนาดนี้ครับ
ก็ทำเองทำเรื่อยๆทำแบบนี้แหละ
ก็
ไม่มีสูตรอะไร
โอ้ยแล้วอย่างนี้ชาวสมุยก็คือชอบทานขนมจีนกันมากๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ชาวสมุยชอบทานแต่ว่าเวลาของป้าตีก็มีคนต่างคนมาเที่ยวคน ต่างถิ่นมาเที่ยวกัน
ฝรั่งทานได้ไหมครับฝรั่ง
ทานได้
ก็ทานได้นะครับ
ครับ
ลูกค้าประจำฝรั่งเยอะค่ะ
ลูกค้าประจำฝรั่ง
อ่า
ปกติฝรั่งนี่เขาชอบเมนูไหนที่สุดเลยครับ
เออ
ลูกค้าฝรั่งที่เป็นลูกค้าประจำก็จะกินน้ำพริกกับน้ำยาผสมกันรองลงมาก็จะเป็นเขียวหวานไก่เพราะเขียวหวานที่นี่จะออกเน้นหวาน
อ่า ตอนนี้จะเน้นหวานนะครับผม
ใช่ฝรั่งเขาก็ทานได้
น่าสนใจครับคุณผู้ชมครับไปครับเดี๋ยวเราไปนั่งโต๊ะกันดีกว่านะครับแล้วก็เดี๋ยวไปทานกันนะครับว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรแต่ว่าตอนนี้ขอบคุณคุณป้าไมตรีนะครับแล้วก็ขอบคุณคุณพี่มากครับผม
ค่ะ
เวลาเราทานพวกขนมจีนกับต่างๆพวกนี้เนี่ยมันต้องมีของคู่ของกับแกล้มอะไรเงี้ยแน่นอนต้องเป็นผัก
ครับผม
ซึ่งโอ้โหร้านนี้คือผักเยอะมากแล้วผมแอบเห็นอีก2ถ้วยซึ่งผมไม่รู้จักนะครับ
อันนี้ใช่ไหม
แต่ผมเดาว่าอันนี้น่าจะเป็นแตงกวาหรือเปล่าครับคุณแม่
แตงกวาดอง
เป็นแตงกวาดองใช่ไหมครับ
แตงกวาดองหวานอันนี้ดองหวาน
ดองหวานอันนี้ถ้าผมเดาเป็นผักกาดดอง
ครับ ครับผม
ผักกาดดองถั่วงอกหน่อเหลียงดอง
ครับ
โอเคครับผมนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของร้านนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครมาทานเนี่ยนะครับก็เป็นไปได้เนี่ยสั่งให้ครบทุกอย่างนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าสั่งน้ำยาเนี่ยเขาจะใส่ราดบนมาในจานให้เลยใช่ไหมคุณแม่
ครับ
แต่ว่าอันนี้ถ่ายรายการครับเขาก็เลยแยกมาให้ดูว่าน้ำยาเนี่ยมีอย่างไรบ้างก็คือออกมาเป็นถ้วยแบบนี้นั่นเองครับผม เป็นไง
มีความหวานแล้วก็ตรงนี้น่าจะมีเป็นของเรื่องของถั่วหรือเปล่าครับ
ใช่ไหมครับแม่ถั่วเนาะ
ใช่ครับ
ถั่วนะ
แล้วเข้ากันถือว่ากลมกลืนถือว่ากลมกล่อมมากแต่ไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่าทานกะทิอย่างเดียวจะเป็นยังไง
กลมกล่อม เดี๋ยวผมลองให้ดู อร่อยครับ
ดูจากหน้าตาคุณฟินน่าดู
อร่อยมากครับ น้ำยาปูต้องกินกับยอดมันปู
เดี๋ยวผมขอไปก่อนครับอันนี้คือน้ำยาป่านะครับผม
น้ำยาป่ากินกับยอดมันปู จัดไป เอาจริงคำนั้นเข้ากันนะ เป็นไง เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
อันนี้อร่อยมาก
คือคุณเคี้ยวอ่ะแต่ผมเคี้ยวตามคุณอ่ะคือผมเคี้ยวตามคุณอ่ะ
ผมเขาเรียกเป็นคนทานแบบอร่อยอร่อยครับผม เพราะมันอร่อยจริงๆ ต้องลองดูโอ้โห กินเป็นกล้ามเลยไหม
อืม อือหืออือหือ เฮ้ยได้
เป็นไง
โอเคเลยอร่อย
ผมบอกแล้วว่าเราต้องทานควบคู่กับผักครับมันเป็นสิ่งที่เข้ากันได้
ถูกต้อง
ต้องไปด้วยกันเขาได้นำพาไปด้วยกัน
สรุปง่ายๆคือมาร้านนี้ครับสั่ง6อย่างสั่ง6น้ำยานะครับแล้วก็ทานคู่กับผักทุกๆอย่างนี่เลยครับแล้วคุณจะได้รสชาติที่เป็นท้องถิ่นของขนมจีนน้ำยาอย่างแท้จริงครับสมแล้วครับที่ได้รับรางวัล1ใน80ร้านอาหารท้องถิ่นที่ดีที่สุดในภูมิภาคเอเชียนั่นเองครับ
ครับ
กะละแมเนี่ยเหนียวนะแต่ว่าของร้านของคุณพี่ป้อมเรานะครับคือนิ่มมากมันไม่หวานจนเกินไปนะครับ พี่ Michael เดี๋ยวผมจะพาพี่ไปดูหินตาหินยาย